สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SW Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การฉีดโบท็อกซ์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลังฉีดนะคะ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็จะยิ้ม ยิ้มให้สุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่คลินิกกันนะคะ เราก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ เหตุผลที่ฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพราะว่าอายุก็คือ 33 นะคะ ก็จะมีตีนกานะคะ แล้วก็หว่างคิ้วนะคะ เป็นริ้วรอยนะคะ ซึ่งโบท็อกซ์ก็จะช่วยแก้ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ไปทำการเติมมานะคะ วันนี้คุณหมอเติมให้ที่หางคิ้วนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เดิมคือมีรอยย่นตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ขมวดได้สุดๆแล้วค่ะ แล้วก็ยิ้ม ค่ะ หลังจากฉีดโบท็อกซ์นะคะ ก็คือห้ามนอนราบ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ห้ามออกกำลังกาย แล้วก็ห้ามกินปิ้งย่างนะคะ เป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ นี่เราก็จะไม่มีรอยย่นแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวการลอกของคิ้วนะคะ วันนี้เราเพิ่งจะไปสักมาวันแรกนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆกันค่ะ หลังจากสักคิ้วมาเราก็ใช้วาสลีนออยล์นะคะ แล้วก็ครีมที่เขาให้มานะคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้วันที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวคิ้วที่สักเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ก็เราจะก็ยังไม่ค่อยลอกเท่าไหร่นะคะ ก็คือใช้วาสลีนทานะคะ อันนี้จะได้ทรงที่สวยจากที่คิ้วเดิมนะคะ คิ้วเดิมคือมันไม่เป็นระเบียบเลยค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะมารีวิวคิ้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ นี่หน้าสดมากเลย สำหรับคิ้วนะคะ จะเริ่มลอกมาแล้วนะคะ จะเห็นมันแหว่งๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวคิ้วนะคะ คิ้วที่สักนี้เป็นวันที่ 5 แล้วค่ะ มันก็จะเริ่มลอกแล้วสีก็จะจางลงนะคะ ถ้าคืบหน้ายังไงเราจะมาอัปเดตให้นะคะ บ๊ายบาย ค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ ค่ะ คิ้วก็ ก็จะเริ่มลอกไปเรื่อยนะคะ แล้วก็สีจะเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ จากเดิมที่ว่าเคยดำใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาดูรีวิวการลอกของคิ้วนะคะ วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ ก็จะเริ่มลอกแล้วนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ทาวาสลีนอย่างสม่ำเสมอนะคะ คิ้วก็จะดูชุ่มชื่นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ